เคยเป็นแบบนี้ไหมครับ เปิดใบแจ้งหนี้บัตรเครดิตมา เจอยอดเต็มแบบ 50,000 บาท แล้วใจมันหล่นไปอยู่ตะตุ่มเลย แต่พอเหลือบไปเห็นบรรทัดล่างสุด ยอดชำระขั้นต่ำ 2,500 บาท จู่ๆโลกก็สดใสขึ้นมาทันทีเลย รู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ยยกภูเขาออกจากอก เออ แค่นี้เอง จ่ายไหวสบายมาก แต่ไอความรู้สึกโล่งใจแค่แวบเดียวนี่แหละครับ ที่น่าสนใจ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าคำง่ายๆ ที่ดูเหมือนเป็นทางออกอย่างคำว่าขั้นต่ำเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของวงจรหนี้ที่ยาวเป็น 10 ปีก็ได้ มันทำงานยังไงกันแน่
ใช่เลยค่ะ มีเคสหนึ่งที่เคยเจอมานะ จ่ายขั้นต่ำมาตลอด 3 ปีเต็มๆเลย คือด้วยความรู้สึกว่าเป็นคนมีความรับผิดชอบ ไม่เคยจ่ายช้าเลยสักงวด แต่พอมานั่งกางบัญชีดูจริง ๆ กลับช็อกไปเลยค่ะ เพราะพบว่าเงินต้นมันลดไปนิดเดียวจริง ๆ คำถามสำคัญที่เราจะมาเจาะกันวันนี้ก็คือ ตกลงแล้วนี่มันเป็นกลโกง หรือเป็นแค่คณิตศาสตร์ง่าย ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยเอะใจมาก่อน
น่าคิดนะครับว่าโกลโกงหรือแค่คณิตศาสตร์ แสดงว่าเบื้องหลังตัวเลขพวกนี้มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ งั้นอย่างแรกที่ผมสงสัยเลยคือ บัตรแต่ละใบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันมีกติกาเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่าครับ
ถ้าให้แยกง่าย ๆ เลยนะ บัตรที่คนนิยมใช้กันมันมี 2 แบบใหญ่ๆอะค่ะ คือบัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสด ซึ่งกติกามันต่างกันแบบชัดเจนเลยนะ บัตรเครดิตเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้รูดซื้อของ ดอกเบี้ยตามกฎหมายจะอยู่ที่ไม่เกิน 16%ต่อปี แล้วยอดชำระขั้นต่ำที่เขาให้จ่ายได้ก็จะอยู่แถวๆ 5%หรือ 8%ของยอดหนี้ แต่ตัวที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยคือบัตรกดเงินสดค่ะ เพราะบัตรประเภทนี้ดอกเบี้ยมันกระโดดขึ้นไปถึงประมาณ 25%ต่อปีเลยนะ
โอ้โห
แต่ที่น่าแปลกคือยอดชำระขั้นต่ำกลับน้อยลง อยู่ที่แค่ 3-5%เท่านั้นเอง คือดอกเบี้ยแพงขึ้นแต่ให้จ่ายน้อยลง ซึ่งตัวเลข 25%นี่มันสูงมากนะคะ ลองคิดดูว่าดอกเบี้ยเงินฝากที่เราได้กันทุกวันนี้ยังไม่ถึง 1%เลย มันต่างกันคนละเรื่องเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ พอฟังแบบนี้แล้วผมนึกภาพออกเลย มันเหมือนกับเรากำลังพยายามตักน้ำใส่ถังที่มันรั่วอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ คือเงินที่เราจ่ายไป มันก็เหมือนน้ำที่เติมเข้าไป แต่ดอกเบี้ยมันคือรูรั่วที่คอยปล่อยน้ำออกไปตลอด ถ้าเราจ่ายน้อยๆ ก็เหมือนตักน้ำหยอดลงไปทีละนิด แต่รูรั่วมันใหญ่ แบบนี้เมื่อไหร่มันจะเต็มแล้วครับ
ภาพถังน้ำรั่วนี่ใช่เลยค่ะ และไอ้รูรั่วที่ว่าเนี่ยมันมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการในระบบธนาคารเลยนะ เขาเรียกว่ากฎการตัดดอกก่อนตัดต้น ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้เลย มันแปลตรงตัวเลยค่ะว่า เงินทุกบาทที่เราจ่ายเข้าไปในแต่ละเดือนเนี่ย ระบบจะเอาไปโปะค่าดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในรอบบิลนั้นให้หมดก่อนเสมอเลย แล้วถ้ามีเงินเหลือ ส่วนที่เหลือเพียงน้อยนิดนั่นแหละ ถึงจะถูกเอาไปตัดเงินต้นของเราจริง ๆ
เดี๋ยวนะครับ ขอทวนก่อนนะ สมมุติเราจ่ายเงินเข้าไป 3,000 บาท แล้วเดือนนั้นมีดอกเบี้ยเกิดขึ้น 2,000 บาท แปลว่าเงินที่เราจ่ายไปจะถูกเอาไปจ่ายดอกเบี้ย 2,000 บาทก่อน แล้วเงินที่ไปตัดหนี้จริง ๆ ของเรามีแค่พันเดียวล่ะครับ อีก 2,000 ที่เหลือมันกลายเป็นกำไรของธนาคารไปเต็มๆเลยในเดือนนั้น
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงทุกเดือน และเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นไปอีก เรามาดูสถานการณ์จำลองกันดีกว่า
โอเค มาลองดูกันเลย ให้เห็นภาพชัดๆ ผมขอสร้างตัวละครขึ้นมาคนหนึ่งแล้วกันนะครับ สมมุติชื่อคุณสมชายสายขั้นต่ำ คุณสมชายเนี่ยไปกดเงินสดจากบัตรมา 100,000 บาทถ้วน เป็นบัตรที่คิดดอกเบี้ยโหดเลยคือ 25%ต่อปี แล้วคุณสมชายก็ตั้งใจเลยว่าจะบริหารหนี้แบบสบายๆ จ่ายแค่ขั้นต่ำ 3%ทุกเดือน หรือราวๆ 3,000 บาท โดยมีเงื่อนไขว่าเขาจะไม่ไปกดเงินเพิ่มมาอีกเลยนะ
มาดูกันค่ะว่าเดือนแรกจะเกิดอะไรขึ้น คุณสมชายจ่ายเงินเข้าไป 3,000 บาทใช่ไหมคะ จากหนี้ 100,000 บาท ดอกเบี้ย 25%ต่อปี จะทำให้เกิดดอกเบี้ยในเดือนแรกประมาณ 2,080 บาท ดังนั้น ระบบจะเอาเงิน 3,000 ของคุณสมชายไปหักค่าดอกเบี้ย 2,080 บาทก่อนทันที นั่นหมายความว่ามีเงินเหลือไปตัดเงินต้นจริง ๆ แค่ 920 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห
พอสิ้นเดือนแรกหนี้ของคุณสมชายจาก 100,000 ก็เลยเหลืออยู่ที่ 99,080 บาท
จ่ายไป 3,000หนี้ลดไม่ถึงพันที่เหลือหายไปกับตาเลย แล้วถ้าคุณสมชายยังทำแบบนี้ไปเรื่อยๆล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้พอลองลากยาวดูนะ ถ้าคุณสมชายยังคงมีวินัยในการจ่ายขั้นต่ำแบบนี้ไปจนครบ 1 ปีพอดี เขาจะจ่ายเงินให้ธนาคารไปทั้งหมดประมาณ 36,000 บาท
36,000
เงินก้อนนี้ซื้อ iPhone รุ่นใหม่ๆ ได้เครื่องหนึ่งเลยนะ แต่พอหันกลับมาดูยอดหนี้ ปรากฏว่าหนี้100,000ของเขาลดลงไปแค่ประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โห
ยังเหลือหนี้อีกเกือบ 90,000 บาท เงินส่วนใหญ่ที่จ่ายไปทั้งปี กลายเป็นดอกเบี้ยไปเกือบหมดเลย
เหลือเชื่อมาก จ่ายไป 36,000หนี้ลดไป 12,000แล้วถ้ามองไปจนจบเลยล่ะครับ สุดท้ายคุณสมชายต้องใช้เวลากี่ปีถึงจะหมดหนี้ก้อนนี้
เราลงจำลองต่อไปเรื่อยๆ กว่าคุณสมชายจะปิดหนี้ 100,000 บาทก้อนนี้ได้ เขาต้องใช้เวลาถึง 5 ปีเต็มๆ ค่ะ
5 ปีเลยเหรอครับ
และที่น่าตกใจที่สุดคือ ตลอด 5 ปีนี้ เขาจะต้องจ่ายเงินรวมทั้งหมดเกือบ 200,000 บาทค่ะ
200,000 เท่ากับว่าแค่เพราะเลือกความสบายในการจ่ายน้อยๆแต่ละเดือน คุณสมชายต้องจ่ายค่าหนี้เป็น2เท่าของเงินที่ยืมมาจริง ๆ โอ้โห เป็นความสบายที่มีราคาแพงมากจริง ๆ นะครับ แต่คำถามคือทำไมคนถึงยังติดอยู่ในกับดักนี้กันเยอะมาก ทั้งที่คณิตศาสตร์มันก็ชัดเจนขนาดนี้
เกี่ยวเต็มๆเลย อย่างแรกเลยนะ เขาเรียกว่าภาพลวงตาของการเป็นลูกหนี้ที่ดี คือหลายคนเชื่อว่าตราบใดที่จ่ายเงินตรงเวลาทุกเดือน ถึงจะจ่ายแค่ขั้นต่ำก็แปลว่าเราเป็นคนมีเครดิตดี มีความรับผิดชอบไม่ได้หนีหนี้ ซึ่งในทางเทคนิคก็อาจจะใช่นะคะ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนหมวกไปมองจากฝั่งสถาบันการเงินบ้าง ในมุมของเขาคนที่จ่ายขั้นต่ำตรงเวลาทุกเดือนเนี่ย คือลูกค้าชั้นดีที่สุด หรือ most profitable customer เลยนะ
ลูกค้าชั้นดีที่สุด
ใช่ค่ะ เพราะเป็นกลุ่มที่สร้างกำไรจากดอกเบี้ยให้เขาได้เรื่อยๆ ยาวนานที่สุด มันเลยเกิดเรื่องย้อนแย้งขึ้นมา
โห กลายเป็นว่าการที่เราพยายามจะเป็นลูกหนี้ที่ดี จ่ายตรงเวลาไม่เคยขาด มันทำให้เรากลายเป็นลูกค้าดีเด่นในแง่ของการทำกำไรให้เขาไปซะงั้น ฟังแล้วเจ็บจี๊ดเลยนะครับ
มันยังมีอีกกับดักทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมากค่ะ ที่เรียกว่า anchoring effect หรืออคติจากการยึดติด
อ๋อ อันนี้เหมือนผมเคยได้ยินมาเลย มันคือการที่เราเห็นตัวเลขยอดชำระขั้นต่ำ สมมติ 3,000 บาทในใบแจ้งหนี้ แล้วสมองเรามันเหมือนถูกทอดสมอลงที่เลขนั้นทันทีใช่ไหมครับ มันกลายเป็นเลขตั้งต้นในการตัดสินใจทำให้เราไม่ค่อยคิดจะจ่ายตัวเลขอื่นที่สูงขึ้นไป เช่น 5,000 หรือ 10,000 บาท ทั้งๆที่จริง ๆ เราอาจจะจ่ายไว้ก็ได้ แต่เพราะสมองมันโดนยึดไว้กับเลข 3,000 ไปแล้ว การจ่ายตามนั้นเลยรู้สึกง่ายและปลอดภัยที่สุด
ถูกต้องเลยค่ะ anchoring effect นี่แหละ คือตัวการสำคัญ สถาบันการเงินเข้าใจเรื่องนี้ดีมาก การโชว์ตัวเลขขั้นต่ำที่ดูน้อยและจ่ายไหว มันเลยเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ ในการทำให้คนเราเลือกที่จะจ่ายน้อยลง และวนอยู่ในวงจรหนี้นานขึ้นโดยไม่รู้ตัว
เอาล่ะครับ พอเห็นทั้งกลไก ทั้งตัวเลข ทั้งกับดักทางความคิดแล้ว ผมว่าเรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะ แล้วทางรอดสำหรับคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์แบบคุณสมชายตอนเนี้ยคืออะไรครับ เราจะหนีออกจากวงจรนี้ได้ยังไง
ทางออกมันต้องเด็ดขาดและชัดเจนค่ะ ดิฉันมีกฎเหล็กให้ 2 ข้อ ข้อแรกสำหรับบัตรเครดิตที่ใช้รูดซื้อของนะ กฎคือต้องจ่ายเต็ม100%เสมอ เมื่อบิลมาห้ามมีคำว่าขั้นต่ำเด็ดขาด ถ้าเดือนไหนรู้ตัวว่าจ่ายเต็มไม่ไหว นั่นคือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่า จริง ๆ แล้วเรายังไม่มีเงินพอที่จะซื้อของสิ่งนั้นตั้งแต่แรก
อืม
ส่วนกฎเหล็กข้อที่ 2สำหรับคนที่มีหนี้บัตรกดเงินสด หรือหนี้บัตรเครดิตที่จ่ายขั้นต่ำสะสมมาอยู่แล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำทันทีคือ หยุดสร้างหนี้ใหม่แบบหักดิบเลย อาจจะฟังดูโหดนะ แต่ต้องทำเช่นตัดบัตรทิ้งไปเลย หรือลบแอปออกจากมือถือ เพื่อปิดประตูการสร้างหนี้เพิ่ม เพราะตราบใดที่ยังเติมน้ำลงไปในถังที่รั่วอยู่เรื่อยๆ มันไม่มีทางเต็มได้เลยค่ะ
พอหยุดการสร้างหนี้ใหม่หรือหยุดเลือดได้แล้ว step ต่อไปก็คือการจัดการกับหนี้เก่าที่มีอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งมันมีเทคนิคง่ายๆ แต่ได้ผลมากที่เรียกว่าการโปะหนี้ นั่นก็คือการพยายามจ่ายเกินยอดขั้นต่ำเสมอในทุกๆ เดือน ไม่ว่าจะมากหรือน้อยแค่ไหนก็ตาม ใช่ครับ สมมติยอดขั้นต่ำคือ 3,000 บาท ถ้าเดือนไหนพอมีเงินเหลือลองจ่ายไป 3,500 หรือ 4,000 บาทดูครับ เพราะหัวใจสำคัญที่ต้องย้ำเลยคือ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายเกินยอดขั้นต่ำขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น 500 หรือ 1,000 บาทนั้น มันจะวิ่งตรงไปตัดเงินต้นแบบ 100%เต็มๆ โดยไม่ต้องผ่านด่านดอกเบี้ยก่อนเลย นี่คือการเร่งสปีดให้หนี้หมดเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะ
ถูกต้องค่ะ การจ่ายโปะเพิ่มเข้าไปนี่แหละ คือการเปลี่ยนจากการตักน้ำใส่ถังรั่วแบบประคองตัว ไปสู่การเร่งตักน้ำใส่ให้เร็วกว่าที่มันรั่วออกไป แม้จะเพิ่มเงินแค่เดือนละไม่กี่ร้อยบาท แต่พอทำไปเรื่อยๆ มันสามารถลดเวลาเป็นหนี้และจำนวนดอกเบี้ยทั้งหมดที่ต้องจ่ายลงไปได้มหาศาลจริง ๆ
ครับผม เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้น่าจะสรุปได้ว่า อย่าปล่อยให้คำว่า ขั้นต่ำมาทำให้คุณภาพชีวิตของเราต้องตกต่ำจริง ๆ นะครับ อยากจะชวนให้ลองกลับไปเปิดดูใบแจ้งหนี้บัตรเครดิตของตัวเองกันอีกที แล้วตั้งคำถามกับตัวเองดูครับว่า ทุกวันนี้เรากำลังเลี้ยงไข้หนี้สินของตัวเองอยู่โดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า เรากำลังจ่ายเงินเพื่อซื้อเวลา หรือเรากำลังจ่ายเงินเพื่อปลดหนี้กันแน่
และสุดท้ายนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดค่ะ วันนี้เราได้พูดคุยกันถึงกลไกทางคณิตศาสตร์ และจิตวิทยาที่ทำให้คนติดกับดักการจ่ายขั้นต่ำ แต่คำถามที่น่าคิดต่อไปก็คือ การที่โมเดลธุรกิจที่ทำกำไรได้สูงสุดจากลูกค้าที่อยู่ในสถานการณ์ทางการเงินที่เปราะบางที่สุดนั้น มันกำลังสะท้อนอะไรเกี่ยวกับระบบการเงินในภาพใหญ่ และจะเกิดอะไรขึ้นหากสิ่งนี้กลายเป็นบรรทัดฐานสำหรับคนทั้งรุ่น